นี่มาดูกันเพื่อนๆยายเห็นอะไรนี่ มารดน้ำผักเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 3:40 พอดีมาเห็นตัวเม่นอะเพื่อนๆ ยายก็เลยวิ่งไป <laughs> เห็นตัวเม่น แล้วมาถูกตัวเขาให้เขาม้วนตัวกลมๆ ทีนี้ยายก็ไปเอาโทรศัพท์ <laughs> วิ่งตามจนเมื่อยเลยเมื่อกี้ ไปเอาโทรศัพท์เขาวิ่งยายก็เลยวิ่ง เดินสิ เดิน เดินเร็ว จะให้ FC ดู เดินโชว์หน่อย 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม 40แล้วเพื่อนๆ เดินแล้ว ปีนี้ไม่เห็น <laughs> ปีนี้ไม่เห็น พาลูกมาเดินเลยปีนี้ เห็นอยู่ตัวเดียว บางทีบางปีนะเพื่อนๆเห็นเขาไปติดตะข่ายลวดไฟฟ้าช็อตตายบางทีเนาะทำไงได้เราไม่ได้เห็นเนาะ นี่เดินกลับเดินกลับไปไหนไปไหนเฮ้ยไปเจอตะข่ายไฟฟ้าเดี๋ยวนี้เลยนั่นโอ้ยรอดได้รอดได้รอดได้บางทีก็ปกติจะรอดไม่ได้นี่บรรยากาศมันก็จะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ จริงๆก็ยังไม่มืดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ่ายคลิปมันมืดเนาะยังแบบยังสว่างอยู่ เดินแบบไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยนะ <laughs> คุยอยู่ได้คนเดียว <laughs> ลืมเปิดกล้อง คุยอยู่ได้คนเดียว ยายกำลังบอกว่ามี FC ถามหานานแล้วเม่นไม่เห็นมาเหรอไม่เห็นเม่นเหรอปีนี้ยายไม่ค่อยได้ออกมากลางคืนเนาะพอดีอยู่แต่ในบ้านมันก็เลยไม่ค่อยได้เห็นแต่พอดีวันนี้ยายอยู่ดึกหน่อย <laughs> รดน้ำผักอยู่ดึกหน่อย พอดีมาปิดน้ำมาปิดก๊อกน้ำพอดีเห็นพอดีกำลังนึกถึงเม่นพอดีเลย <laughs> นึกถึงก็มาพอดีเลยกำลังไปปิดก๊อกน้ำว่าเอ๊ะเคยเจอเม่นบางทีแฟนยายเดินมามืดๆยังเดินเหยียบเลยบางทีนะ <laughs> เห็นไหมบ้านหลังข้างๆยังมองเห็นอยู่เลยเนาะ น่าจะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะนาฬิกาเดี๋ยวเปิดนาฬิกาดูก่อนกี่โมงกี่ยาม 3 ทุ่ม 45เพื่อนๆนะเห็นไหมบ้านข้างๆเพราะว่ามันสีขาวมันก็ยังมองเห็น นะมาทางนี้ก็ยัง มองเห็นนี่ถ้าเป็นขึ้นไปท้องฟ้ายิ่งแล้วใหญ่นู่นเฮ้ยเห็นอะไรเมื่อกี้ดาวตกป่ะ ดวงจันทร์นั่นนะดวงจันทร์ ถ้ามันหันมาทางนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะถ้ามันย้อนแสงมันดัดโอ้เห็นอยู่นี่ สามแล้วก็จะมืดลงไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆมืดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวต่อไปก็จะมืดลงมืดลง นะเราหมดแต่คุยเม่นเดินหนีละโอ้ยังอยู่ นึกว่าเม่นเดินหนีแล้ว ยายจับมานะเนี่ยยายจับให้มาเข้ามาตรงนี้จะได้ถ่ายให้ FC ดูเห็นชัดๆ เดินสิเดินสิ เดินสิ เดินสิเดินสิ ยายจับมาให้มาเดินตรงนี้โล่งๆ FC จะได้เห็นชัดๆ เดินสิเดินสิ เดินเร็ว เดินเร็ว เดินแล้วลูก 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 ไปไหนอีก ไปไหนอีก สนามเด็กเล่น จับให้มาที่สนามเด็กเล่น เดินแล้วลูกเดินแล้วลูก เดินแล้วลูก อ่ะมาพอแล้วแหละไม่เล่นแล้วไป ไปแค่นี้แหละ เอามาให้ FC ดูเฉยๆเนาะ ของเล่นเด็กของเล่นเด็ก ไป ไปสิบ๊ายบาย FC ไป ไปไปไป ไป เดิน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  ไปไปไปเดินเดินเดินไปขึ้นไป ขึ้นดิล่ะ ขึ้นดิล่ะ ขึ้น ไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอถ่ายรูปหน่อยสิลืมถ่ายรูปหันมาทางนี้หน่อย ตัวเบ้อเร่อเลยตัวแม่นะมานี่ มีลูกหรือเปล่า ไม่เห็นถ้ามีลูกเขาจะพาลูกเดินออกมาเล่นแล้วนี่